สวัสดีครับผมครูพิพัฒน์เจริญนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นำเสนอในเรื่องของวงจรขนานและอนุกรม นะครับผลจะเป็นอย่างไร นะครับเดี๋ยวเราลอง มาต่อวงจรนี้กันนะครับ นี่เช่นเดิมนะครับเราก็จะนำเอาสวิตช์นะครับ S1 นะครับมาควบคุม หลอด 25 วัตต์ นะครับแล้วก็สวิตช์ S2 ก็จะควบคุมหลอด 40 วัตต์ เรียบร้อยนะครับตรงนี้ นะครับเราก็ต่อวงจรนะครับเป็นสมบัติ นะครับเป็นวงจร นะครับขนานอนุกรม นะครับแต่ว่าเราได้ทำการใส่ switch เข้าไปด้วยนั่นเอง นะครับเดี๋ยวเราลองดูการทำงานของเขานะครับลอง simulate ดู นะครับก็ลองกด switch S1 ดูนะครับผลเป็นไงครับ หลอดไฟก็ยังไม่ติด นะครับ ลองกด switch S2 ดูหลอดไฟก็ยังไม่ติดไม่ครบวงจรกระแสไฟนะครับวิ่งมาได้แค่นี้ ออกจากหลอด25มาอยู่ออกรออยู่แค่นี้หรือเข้า switch S2 ออกจากหลอด40วัตต์ก็มารออยู่ได้แค่นี้เอง นะครับไม่ติดเรากด switch S3 ดูครับ มีผลก็คือ เมื่อกด switch S3 นะครับหลอดไฟ25วัตต์40วัตต์แล้วก็100วัตต์ติดสว่างได้ นะครับตรงนี้ นี่ถ้าเกิดเปิด switch S4 ด้วย ผลก็คือเป็นไงครับ เมื่อกี้หลอด100วัตต์ติดแต่ว่าหลอด100วัตต์ตอนนี้ไม่ติดแหละ ดังนั้นถ้าเกิดเราปิด S3 ไปเป็นหลอด60วัตต์ตัวนี้ติดขึ้นมาแทนครับ พอกระแสไฟวิ่งไหลผ่านมานี่เข้าหลอด25เข้าหลอด40ออกมารออยู่ที่ switch S3 แล้วก็แต่ไหลผ่าน switch S4 เข้าหลอด60มาครบวงจรที่ แหล่งจ่ายไฟนั่นเองทำให้หลอด60วัตต์นี้ติดสว่างนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเราลองเปิด switch นะครับดูนะครับเมื่อกี้เรากด S1 S2 ไปแล้วไม่ติด นี่ถ้าเกิดเรากด switch S1 นะครับกับ S3 ดูมั่งเป็นไงครับ ผลก็คือหลอด25วัตต์ติดสว่างได้ก็คือเพราะกระแสไฟ ไหลผ่าน switch S1 ผ่านหลอด25วัตต์ผ่านเส้นรอยต่อผ่านมา switch S3 ผ่านหลอด100วัตต์ไหลออกมากลับเข้าสู่แหล่งจ่ายครบวงจรนั่นเอง หลอดไฟก็ติดสว่างได้ นะครับ นี่ถ้าเกิดเราลองนะครับสับ switch ปิด switch S3 ลองมาเปิด switch S4 ดูนะครับ หลอด25วัตต์ก็ติดสว่างได้เช่นกันเพราะอะไรกระแสไฟไหลจาก switch จากแหล่งจ่ายไหลเข้า switch S1 เข้าหลอด25ผ่านเส้น นะครับรอยต่อตรงนี้ผ่านเข้า switch S4 ผ่านเข้าหลอด60วัตต์ออกจากหลอด60วัตต์ แล้วก็ไหลกลับเข้าสู่แหล่งจ่ายครบวงจร หลอด25วัตต์ก็ติดสว่างขึ้นมาแต่ว่าจะเป็นลักษณะของสมบัติของวงจรอนุกรม หลอด25วัตต์สว่างกว่าแน่นอนเพราะเป็นไรเพราะว่าหลอดตรงนี้มีกำลังวัตต์ที่ต่ำมาเอง นะครับ ทีนี้ลองปิด switch นี่ดู นะครับทีนี้ลองเปิด switch S2 ดูก็ยังไม่ติด นี่เรามาเปิด switch S3 ดู นะครับหลอด 40 วัตต์ติดแทนครับทีนี้ นะครับไม่เห็นติดเอ่ยลองไล่วงจรดูครับกระแสไฟเราจะแรงจ่าย ไหลผ่าน switch S2 ผ่านหลอด 40 วัตต์ ไหลผ่านเส้นรอยต่อตรงนี้เข้า switch S3 เอาเข้าหลอด 100 วัตต์ออกจากหลอด 100 วัตต์ นะครับแล้วก็กลับเข้าสู่แรงจ่าย ก็เป็นลักษณะวงจรอนุกรมอยู่หลอดไฟก็สามารถติดสว่างได้ นะครับตัวนี้ แต่ที่หลอด 40 วัตต์ติดสว่างกว่าได้เพราะมันต่ออนุกรมอยู่ นะครับต่ออนุกรมอยู่ นะครับหลอดที่มีกำลังวัตต์น้อยก็ย่อมสว่างกว่าแน่นอน นะฮะ เราเปิด switch S2 นะครับแล้วก็มากด switch S4 ดู ผลคือเป็นไงเอ่ย ก็คือ หลอด 40 วัตต์กับหลอด 60 วัตต์ก็จะติดสว่างขึ้นมาเพราะอะไรเพราะกระแสไฟไหลจากแรงจ่าย ผ่าน switch S2 เข้าหลอด 40 ออกจากหลอด 40 ไหลผ่านรอยต่อหรือลวดตัวนำตรงนี้เข้ามา switch S4 ออกจาก switch S4 ไหลเข้าหลอด 60 ออกจากหลอด 60 ก็กลับเข้าสู่แรงจ่ายของวงจรเป็นลักษณะของวงจรอนุกรม ทำให้หลอด 40 กับ 60 นี้ติดสว่างได้ แต่ว่าหลอดไฟที่สว่างมากที่สุดก็คือก็จะเป็นหลอด 40 วัตต์นั่นเองเพราะว่ามีกำลังวัตต์ที่ต่ำกว่านั่นเองนะครับ เป็นไงบ้างครับอันนี้คือเป็น คุณสมบัติ นะครับของ วงจร ผสมนะครับแต่ว่าเป็นแบบขนานอนุกรม นะครับที่เราใส่ switch เข้าไป นะครับผลก็คือ จะเป็นการแสดงคุณสมบัตินะครับตามลักษณะของวงจรเลยนะครับว่าช่วงไหนที่เป็นแบบขนานช่วงไหนที่เป็นแบบอนุกรม ก็จะแสดงสภาวะนั้นออกมานะครับตามคุณสมบัติ หรือคุณลักษณะของวงจรนั่นเองนะครับนั่นเอง นะครับหวังว่าคงจะได้รับประโยชน์นะครับ จากในเรื่องของการ นะครับการทำงาน ของวงจรผสมนั่นเอง นะครับก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้นะครับได้หลายๆงานนั่นเองนะครับ ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ